สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองมีรถ L สามสองหนึ่งแปด เข้าใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งก็เลยจะพาลูกค้ามาชมรถตัว L สามสองหนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้นะคะราคาดีงามมากๆเลยนะคะ รถรุ่น L สามสองหนึ่งแปด เราเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ ราคาไปพร้อมกับใบดันแล้วก็ผานพรวนนะคะ สามแสนหกหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้จะไปพร้อมกับใบดันผานพรวนนะคะ ปี หกสอง นะคะ รถสภาพเดิมๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อ่าไล่ไปนะคะ สีตัวรถสีใบดันคานล่างนะคะ จะเป็นสภาพเดิมๆทั้งหมดนะคะ เราไม่ได้ทำสีนะคะ มีรอยมาร์คทุกจุดนะคะ สีหัวน็อตสีเดิมทั้งหมดนะคะ สีตัวรถก็เป็นสีเดิมรอยมาร์คมีอยู่ทุกจุดนะคะ สวยๆเลยนะคะ สามแสนหกหมื่น บาท วันนี้เราเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ ราคาพิเศษไปพร้อมกับอุปกรณ์ชุดหลังเป็นใบดันผานพรวนนะคะ ไล่ดูสีไปนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะนะคะ ห้องผู้โดยสาร แล้วเรามาดูไมล์ชั่วโมงนะคะ ดูไมล์ชั่วโมงกันนะคะ ไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ แปดร้อย ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้นะคะ รถสภาพดีเลยนะคะ เราเอามาทำโปรกันนะคะ ค่ะ ก่อนหน้านี้กุ้งมีคลิปแนะนำรถตอนเข้าใหม่ไปแล้วนะคะ ยังไม่ได้มารีวิวแยกนะคะ ราคาขายที่แจ้งไปตั้งแต่ต้น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผานพรวน ตอนนี้กุ้งเอาเดือนนี้เอามาทำโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ใครกำลังมองหาอยู่นะคะ ตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวเดิมๆทั้งหมด ตัวท้ายนะคะ สีเดิมไม่มีสนิมเลยรถไร่นะคะ มีรอยมาร์คทุกจุดเลยนะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ หลังคานะคะ ตัวหลังคาดูหลังคาไม่แตกไม่ผุไม่พังนะคะ ยางติดคู่ตัวรถมานะคะ ยางหลังเป็นของโอตานินะคะ ตัวล้อกระทะนะคะ เป็นสีเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ไล่ดูไปเลยนะคะ สวยนะคะ รอยมาร์กยังมีทุกจุดเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญช่าง แนทนะคะ มาทดสอบระบบกันนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะยังใหม่มากๆนะคะ เป็นรถรุ่น L สามสองหนึ่งแปด ขนาดขนาด สามสิบสอง แรง โฟร์ wheel นะคะ รถสองเพลาสามสูบนะคะ เหมาะมากๆสำหรับรถเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ตอนนี้นะคะสวนทุเรียนถ้าใครมองหารถอยู่นะคะ ราคานี้ดีงามมากๆนะคะ สามแสนหกหมื่น บาท เป็นโปรโมชั่นจากทางร้านไปพร้อมกับใบดันผานพรวนนะคะ ถ้าอยากจะเพิ่มตัดหญ้านะคะ ก็แจ้งเพิ่มได้เลยนะคะ ตอนนี้ตัวตัดหญ้าก็มีนะคะ ตัว ของ แอล ซี เอส นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ รถสตาร์ทติดง่าย เสียงเครื่อง ฟังเสียงเครื่องกันนะคะ ระบบทุกระบบนะคะ ยังดีอยู่ เดี๋ยวเราไปดูตัวเพลาปั่น พี ที โอ นะคะ การทำงานของเพลาปั่น พี ที โอ เราปั่นวิดีโอใช้งานได้ปกตินะคะ ดูห้องเครื่องนะคะยังใหม่อยู่เลยนะคะมีรอยมาร์คทุกจุดเลยนะคะรอยมาร์คทุกจุดเลยนะคะ อ่าดูเรื่องของด้านห้องเครื่องนะคะเครื่องเสียงนะคะ ค่ะ ควันควันไม่ขาวนะคะไม่มีควันนะคะเครื่องดีนะคะ รถสภาพใหม่มากๆเลยนะคะราคาไม่แพงด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเอ่อถ้าใครสนใจนะคะรุ่นรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะราคานี้เราเอามาทำโปรโมชั่นกันนะคะลูกค้าสนใจติดต่อมาที่กุ้งได้เลยนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งขอขอบคุณในการติดตามรับชมคลิปและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ